ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับน้องพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีๆนะครับวงน้องจากเซิร์ฟลับหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องที่แบบว่าวันนี้มีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับก็คือวันนี้นะครับเนาะ Free Fire ของเรานะครับมีข่าวหลุดออกมาว่าจะไป collab กับ Dragon Ball Z นะครับวงน้องที่แบบว่าหลายๆคนเคยดูมากนะครับวงน้องพี่เชื่อนะครับเนาะว่าทุกคนเคยดูมาแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับใครที่แบบว่าเคยดูมานะครับวงน้องก็คอมเมนต์ลงใต้วิดีโอหน่อยละกันนะครับเนาะหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะที่ว่าเคยดูมานะครับวงน้องก็คือใครที่เป็นแบบว่ารุ่นพี่หรือว่ารุ่นน้องนะครับเนาะที่เคยดูดราก้อนบอลแชทมานะครับวงน้องก็ฝากคอมเมนต์ลงหน่อยละกันนะครับเนาะส่วนพี่เคยดูมากนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ Free Fire ของเราจะมีการ collab หรือว่าไป X นะครับวงน้องกับดราก้อนบอลแชทนะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็วันนี้นะครับเนาะก็นำตัวอย่างบางส่วนนะครับเนาะที่แบบว่า collab กันนะครับวงน้องมาให้ดูนะครับเนาะหรือว่า skin บางส่วนนะครับเนาะที่แบบว่าได้ไป collab กันนะครับวงน้องมีข่าวหลุดออกมานะครับเนาะวันนี้ก็เลยแบบว่าได้นำข่าวหลุดตัวนี้นะครับวงน้องแบบว่ามาให้น้องๆดูก่อนนะครับเนาะแล้วก็วันนี้นะครับเนาะจะมาสอนหาโทเค็นตัวใหม่ด้วยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโทเค็นท่าทางนะครับเนาะที่แบบว่าวันนี้นะครับเนาะมีการแลกของฟรีๆนะครับวงน้องเดี๋ยววันนี้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะสอนละกันนะครับเนาะหรือว่าสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ของฟรีๆก็เข้ามาดูคลิปนี้ได้เลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2นะครับวงน้องก็คือพี่ไปอ่านคอมเมนต์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็คือแบบว่าสำหรับคอมเมนต์นะครับวงน้องมีคนโหวตคาตานะมาเยอะมากนะครับเนาะเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะแจกคาตานะให้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้คาตานะนะครับวงน้องคลิปนี้มีแจกนะครับเนาะส่วนโค้ดจะอยู่ในคลิปเลยนะครับวงน้องจะเป็นตัวจ้างๆนะครับเนาะแล้วก็ขึ้นตามคลิปเลยนะครับเนาะก็ดูให้ดีๆนะครับวงน้องใครเร็วใครได้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็เป็นคาตานะที่แบบว่าได้ถาวรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับวงน้องก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าในเร็วนี้นะครับ Free Fire ของเราจะไป collab กับ Dragon Ball Z นะครับวงน้องก็คือแบบนี้เลยนะครับเนาะก็พี่เปิดให้ดูดีกว่านะครับวงน้องก็คือสิ่งแรกเลยนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของเมฆขาวตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก่อนเพื่อนเลยนะครับเนาะก็เป็นต้นเดือนนี้นะครับเนาะจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องก็เป็น skin ตัวใหม่นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นสเก็ตบอร์ดตัวใหม่นะครับวงน้องที่แบบว่า คล้ายกับดราก้อนบอลชาติแบบนี้นะครับวงน้องนี่เลยนะครับน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องเรียกได้ว่าไม่คล้ายนะครับน้องก็คือเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับวงน้องต่างแค่สีนะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับน้องว่าอันนี้นะครับน้องก็บ่งบอกแล้วนะครับน้องว่าจะมีการอัปเดตเข้ามาหรือว่าไป collab กันนะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องก็ถือว่า Free Fire ของเราจะไป collab กับดราก้อนบอลนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับหน้าเข้าเกมนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับน้องก็เป็นทางด้านของหน้าเข้าเกม Free Fire ของเรานะครับน้องที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็เป็นประมาณนี้นะครับน้องสำหรับหน้าเข้าเกมนะครับวงน้องก็เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับน้องที่เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับวงน้องก็เป็นรูปดราก้อนบอลแบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับน้องก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องแล้วก็ที่สำคัญกว่านั้นนะครับวงน้องที่แบบว่าซัดที่สุดเลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ice wall นะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skin ice wall นะครับที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะก็เป็นอีกหนึ่ง skin นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟนะครับวงน้องหรือว่ามีข่าวหลุดมาแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็ไม่ได้อัปเดตเข้ามาแค่1 skin ด้วยนะครับเนาะก็คือยังจะมีถึง3 skin นะครับเนาะที่แบบว่ามีการอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของ ice wall ตัวแรกครับเนาะแล้วก็ ice wall ตัวที่ 2 ก็เป็นทางด้านของ ice wall ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะสำหรับ ice wall ตัวนี้นะครับวงน้องก็เป็น ice wall นะครับเนาะดราก้อนบอลแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับวงน้องคนไหนนะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นแฟนคลับดราก้อนบอลนะครับวงน้องก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าควรเก็บสะสมไว้ทุกอันเลยนะครับวงน้องเพราะว่าจะไม่มีขายนะครับเนาะทุกอย่างที่ไป collab กันนะครับวงน้องก็คือส่วนมากจะไม่กลับมาขายนะครับเนาะก็จะประมาณเลยครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะก็มีทางด้านของ ice wall สีแดงตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเป็นแบบนี้เลยนะครับวงน้องก็คือเป็นรูปตัวละครนะครับเนาะในดราก้อนบอลนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ในนี้นะครับเนาะก็จะมีทางด้านของชุดดราก้อนบอลด้วยนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดตัวใหม่ของดราก้อนบอลเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของโปรไฟล์นะครับวงน้องอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโปรไฟล์นะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ ice wall เยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็สิ่งของเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับวงน้อง ก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของข่าวหลุดนะครับเนาะที่แบบว่ามีการประกาศออกมานะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเวลาเรายืนหน้าห้องโถงนะครับวงน้องหรือว่ายืนหน้าล็อบบี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับวงน้องก็ถือว่าเป็นดราก้อนบอลแชทแบบนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องเราก็กลับมาที่เซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรากันบ้างนะครับใครที่แบบว่าเล่นกิจกรรมตัวนี้อยู่นะครับเนาะหรือว่ากำลังจะเล่นกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องเพราะว่ากิจกรรมตัวนี้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็คือพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสำหรับเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับวงน้องมีการอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะมีโหมดใหม่เข้ามานะครับวงน้องก็เป็นโหมดวาง bomb นะครับเนาะจะอัปเดตเข้ามาในตรงนี้นะครับวงน้องที่แบบว่าทุกคนจะได้เล่นแน่นอนนะครับเนาะเราก็เมื่อเราเล่นโหมด bomb นะครับวงน้องแล้วเรานะครับเนาะสามารถมารับของได้จากจุดนี้นะครับเนาะก็คือ จุดนี้นะครับจะเป็นทางด้านของจุดรับของนะครับเนาะก็มีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องก็จะมีทางด้านของบัตรเพชรนะครับเนาะ2ใบแล้วก็4ใบนะครับเนาะรวมกันเป็น6ใบนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของการแลกนะครับเนาะของฟรีเยอะแยะมากมายนะครับวงน้องในจุดนี้ด้วยนะครับเนาะก็มีการเก็บโทเค็นด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็จะมีทางด้านของ skin ระเบิดนะครับเนาะที่แบบว่าตอนนี้ยัง bug อยู่นะครับวงน้องหรือว่ากำลังปรับปรุงอยู่นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องปกติจะเป็นระเบิดด้านบนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของกล่องปืนนะครับเนาะแล้วก็บัตรปืนด้วยนะครับวงน้องก็มีประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยนะครับเนาะไม่ใช่จะอัปเดตครับวงน้องก็คืออัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเนาะแต่ยังเล่นไม่ได้นะครับวงน้องก็จะประมาณนี้นะครับเนาะเราก็ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเนาะสำหรับของฟรีนะครับก็ยังจะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็คือในส่วนตรงนี้นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับก็มีทางด้านของการเก็บโทเค็นท่าทางนะครับเนาะที่แบบว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็ถ้าใครนะครับเนาะอยากรู้ว่าโหมดวางบอมเราจะได้อะไรบ้างนะครับเนาะก็เป็นตามนี้นะครับวงน้องก็คือของฟรีที่เราจะได้ทั้งหมดนะครับเนาะสำหรับโหมดวางบอมนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดนะครับวงน้องก็คือสำหรับนะครับเนาะกิจกรรมตัวนี้นะครับใครที่แบบว่ายังเล่นไม่เป็นนะครับวงน้องเดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะก็แบบว่ากิจกรรมตัวนี้นะครับเนาะจะมีทางด้านของการเก็บโทเค็นท่าทางนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับโทเค็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโทเค็นท่าทางตัวนี้นะครับเนาะสามารถแลกได้นะครับก็คือแบบว่าแลก skin ปืนได้แลกชุดได้นะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับวงน้องก็คือมี skin ระเบิดมาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะบัตรเพชรบัตรปืนมาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับเพียงแต่เราสั่งหารให้ครบ6คนเท่านั้นนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็ถือว่าทำง่ายๆเล่นง่ายๆรับของได้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะหรือว่ามีไอเทมเด็ดๆให้ด้วยนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าโทเค็นตัวนี้นะครับก็หาไม่ได้ยากนะครับวงน้องแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะหาได้มากด้วยนะครับก็คือโทเค็นตัวนี้นะครับสามารถหาได้ตาม map หรือว่ากล่องสุ่มนะครับเนาะแล้วก็สามารถหาได้จากจุดนี้นะครับเนาะสำหรับจุดนี้นะครับก็คือ login เข้ามาก็รับไปเลย1โทเค็นนะครับเนาะเล่นครบ30นาทีก็รับไปเลยสังหารศัตรูได้5คนก็รับไปเลยนะครับเนาะสังหารศัตรูได้10คนก็รับไปเลยนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ1วันเราสามารถรับได้จากจุดนี้นะครับวงน้องก็คือ8โทเค็นนะครับเนาะต่อวันเลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ารับได้จากจุดนี้นะครับเนาะก็8โทเค็นแล้วนะครับสามารถเก็บตามแบบได้อีกนะครับเนาะแล้วก็ถ้าถามว่าโทเค็นตัวนี้นะครับเนาะสามารถแลกอะไรได้บ้างนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะสำหรับการแลกนะครับเนาะหนึ่งเลยจะเป็นทางด้านของร่มตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าแลกได้ฟรีๆสามารถแลกได้ยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับก็ถือว่าเป็นร่ม dragon นะครับเนาะสองเลยก็เป็นทางด้านของกระเป๋า dragon ตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าสุดมากๆเลยนะครับวงน้องแล้วก็3นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของชุดฟาโรตัวผู้หญิงนะครับเนาะที่แบบว่า มาแจกให้ฟรีๆสามารถแลกได้กันทุกคนนะครับวงน้องไซส์เพียง 30 โทเค็นเท่านั้นนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดจัดๆเลยนะครับเนาะกับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็แยกให้เราถึง 5 ชิ้นส่วนนะครับวงน้องก็มีส่วนตัวส่วนกางเกงนะครับเนาะทรงผมหน้ากากนะครับวงน้องก็อะไรประมาณนี้นะครับเนาะสำหรับชุดก็มา 1 เซตเลยนะครับที่แบบว่าแลกได้ฟรีๆนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ถือว่าสุดมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ยังจะมีทางด้านของการทองนะครับเนาะที่แบบว่าแลกได้แบบไม่จำกัดเลยนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะหรือว่าอยากหาโทเค็นนะครับวงน้องวันนี้พี่ก็มาสอนหาแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะชอบที่พี่รายงานแบบนี้นะครับวงน้องก็คือถ้าอยากได้ของฟรีๆหรือว่าถ้าไม่อยากพลาดกิจกรรมใหม่ๆนะครับเนาะหรือว่าชอบคลิปแนวนี้นะครับวงน้องก็คือกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่เป็น FC คนใหม่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามหน่อยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งทีเท่านั้นนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าคลิปไม่เด้งคลิปไม่แจ้งเตือนนะครับวงน้องก็ฝากหน่อยละกันนะครับเนาะฝากกดกระดิ่งคนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปตอนเย็นละกันนะครับวงน้องบ๊ายบาย